ตัวต่อว่าต่อเขาครับ
ต่อวัวต่อเข้าได้เส้นทุกกรณีนะ
อารอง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 
อารองเลยอารอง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 
อากึ่งล่องเลยอากึ่งล่อง
อากลึงเรียกร้องแล้วนะกลึงเรียกร้องเลยนะกลึงเรียกร้อง
ลากาอากึ่งล่องเลยนะครับลากาอยู่ดำนะมากึ่งล่องเลย อากึ่งดันล่องเลยนะครับ ลากาหกต่ออากึ่งล่องดำต่อหกนะมากึ่งล่องนะครับ ตัวแดงลุยลุย ตัวดำครับ
ก็ติ้มไป
ตัวมือแดงเต็มไป
แดงติ้มไป
ตัวดำอย่าเดินมาเล่าเล่านะแดงบัดไป
แดงติ้มไปนะ
ฟาบกันไป
แดงมัดเก้าไป ดำมัดดำอีต่อ
เอ้ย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 
ตัวตรงไอแดงติ้มไป
หกต่อหกต่อหกต่อ ดำต่อหกนะดำต่อหกนะ
ราคาดำตกนะดำตก
ตัวดำตัวต่อโนดสิงสยามนะหรือว่าซาดิสนะครับกายโก้จ้องไปน้องอำเภอห้วยยอดนะครับ
ดำซื้อว่าตัวเก้ารุ่นนะ
ตัวดำเดินกาว่านะหกลองเลยหกลองเลยหกลองเลย
หกรองแล้วหกรอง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 เลย ตัวดำเดินกาว่านะหกเรียกรองเลยตัวดำเดินกาว่านะหกรองเลย
หกครึ่งลองเลยหกครึ่งลอง ตัวดำเดินกาว่านะครับลากาดันลองแล้วนะครับ
ราคาดันรองลานะราคาดันรองลานะหกหนึ่งเรียกรองเลยหกหนึ่งดันรองเลย
หกครึ่งลองเลยนะหกครึ่งลองนะตัวดำเดินกาว่านะครับ
หกหนึ่งรองเลยนะหกหนึ่งรองนะหกหนึ่งรองเลยหกหนึ่งรอง
หกครึ่งลองแล้วนะหกครึ่งลองนะครับ จัดการร่องนะจัดการร่องนะจัดการร่องนะ
เจ็ดก็มีเรียกรองเลยราคาดันรองเลยราคาดันรองนะ
จัดลองเลย
ดังโก้เมงมานะเด้อ
อายา เดี๋ยวมาวัวของเรา จัดต่อเราดำต่อจัดดำต่อจัด
ดำคือก็มาเจ็ดรอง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 แปดรอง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 
จัดลองจัดลองจัดลองแปรร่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 อง
ราคาดันรองเราเก้ารองเลยเก้ารอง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 
กาวร่องกาวร่อง กาวร่องกาวร่องกาวร่อง
ตัวดำเป็นตัวเดินกาวานะตัวดำเป็นตัวเดินกาวานะ
กาวร่องจะเลยครับ เบอร์ดำกาวร่องครับเบอร์ดำกาวร่อง
เบอร์ดำเก้ารองเบอร์ดำเก้ารองเบอร์ดำเก้ารอง
เบอร์ดำอย่างเดียวเบอร์ดำอย่างเดียวเบอร์ดำอย่างเดียว ขึ้นมาลากาเบอร์ไหนเบอร์กันเลย
เบอร์ดำเก้ารองเลยเบอร์ดำเก้ารอง
เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะ เสมอดำกาวร่องนะเสมอดำกาวร่อง
เบอร์ดำเก้ารองเบอร์ดำเก้ารอง
เสมอดำกาวร่องนะเสมอดำกาวร่อง เสมอดำกาวร่องเลยนะเสมอดำกาวร่อง
เบอร์ดำเก้ารองเลยเบอร์ดำเก้ารอง
กาวร่อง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  กาวร่องนะเสมอดำกาวร่องนะเสมอดำกาวร่อง
อะไรโก้ไปดำมิดไป
กาวร่องเลยนะกาวร่อง
อะไรติมมา
จากอาร่องขึ้นซ่องกาวร่อง
ไอ้ดำกอด ไอ้ดำกอดแล้วมาวัดตรง
จากอาร่องขึ้นกาวร่องนะพี่
เก้ารองเลยเก้ารอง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 ไอ้โก
กาวร่อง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 ้
ไอ้ดำเม็ดดำจก
กาวร่องนะกาวร่อง
เอาเบอร์แดงเลยเบอร์แดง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 
เบอร์แดงเบอร์ดำเลยครับ
เอาเบอร์ไหนเบอร์กันเลยเบอร์ไหนเบอร์กัน
เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย
เบอร์ไหนเบอร์กันเบอร์ดำลาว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 
ดำมัดไป เบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดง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 
เบอร์ไหนเบอร์กันเลยเบอร์ไหนเบอร์กัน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 
รับมาเบอร์ตัวร่องเลยครับ แดงต่อเก้าได้เลยแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า
ไอ้ดำอัดดำจุกดำจุกดำจุกไอ้แดงรุ่นร้อนละบ่าดำจุกดำรุ่นไปดำรุ่นไปดำรุ่นไปไอ้ดำจุก
แดงติดต่อรับได้ไหม แดงต่อเก้า
โอ้
แดงกอดตัวร่องอาย้า
โอ ยแดงนักนะ
อายาอายา
อ้ายน้ำเปรี้ยปากกันมาน้ำแควนมา
จักติดไปแล้ว กาวลองกาวลองกาวลอง
ไอ้ดำต่อได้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 กวนแล้วบอลลงไอ้ได้กวนไอ้ได้กวนได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยดำโก้ม
ดำคมยัดไป
โอ้นักนะนักนะนักนะเบอร์ดำลาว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 ราคามาเสมอดำลาวนะเสมอดำลาวนะเสมอดำลาวนะ
เบอร์ดำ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  ดำเบอร์ดำแล้วนะเบอร์ดำ พอได้ได้ห้าแล้วนะปลากาไปมา ตอนนี้เบอร์ดำแล้วเบอร์ดำ ดำต่อที่แปดแล้วดำต่อแปดดำต่อแปด ตัวดำในโนดซิงสยามไม่ซาดิสนะครับกล้องไหนเข้มกายโก้ซ่องพี่น้องอำเภอห้วยยอดนะปันประตูน้ำมันต่อแปดนะครับ
ดำต่อลาวนะดำต่อดำต่อนะ ดำก้ม แดงมันแล้วไป
ดำต่อแปดดำเปล่าวะ
ดำต่อดำมัดมาดำมัดมาดำกวาดดำมัดมาแดงลุ้นแล้วมาวัดรง
ดำต่อได้ไหม ต่อไม่ได้วัดตรงแล้วนะ
ตัวแดงลุ้นแล้วมาวัดรงตัวแดงลุ้นแล้วมาวัดรง ดำจุกดำจุกดำมัดดำก้มมา
ดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อเป็ดลาดำต่อเป็ดลา
จัดถึงต่อเลยดำต่อจัดถึงนะดำต่อจัดถึง
ดำต่อเจ็ดกึ่งลาดำต่อเจ็ดกึ่ง
ตัวดำตัวต่อโนดสิงสยามไอซาดิสนะครับกายโก้ซ่องพี่น้องอำเภอห้วยยอดครับ
ดำเกากลางตัวดำเกากลางอยู่ดำเกากลางอยู่
ตัวแดงนี่หลังซาดบอลกดก้องไอยีราฟกายโก้น้องไอลินนะครับสิบเอ็ดฟาร์มตรังนะครับ ตัวแดงไอหลังซาดยีราฟ
ดำอัดนะ
ตัวดำโนดซาดิสครับ
ดำเกากลางรับมาวัดรง
ซาดิสนะครับ
ดำก้อนลังเข้าลาวดำก้อนลังเข้าลาวดำอัดไปลาว
กอดไปดำกอดหลัวไปหลัวไปหลัวไป
ดำรวบดำอัดไปดำรวบดำอัดไป
ดำต่อจัดกึ่งนะจัดลง หัวนี้เป็นหัวกูเอกนะกูรานนะเดิมพันกันหนึ่งล้านสองหมื่นบาท จัดต่อเลยอกกึ่งต่อเลยอกกึ่งต่อเลย
ดำต่อเจ็ดดำต่อกลึงลาวดำต่ำไปด้วยนะ
ดำต่ออกกึ่งนะดำต่ออกกึ่ง อกตามีต่อมั้งนะดำต่อนะ
ตัวดำต่ำไปด้วยนะตัวดำต่ำไปด้วยนะ
ลอยอกลาวนะลงมาลอยอก
ดำต่อดำกอด
ตัวดำซาดิสนะ
แดงลุ้นแล้วแดงจิ้มไป
ตัวแดงตัวร่องไอ้ยีราฟนะ ตัวดำตัวต่อไอ้ซาดิส
แดงจี้แดงก็อะไรปุ๊บ
ดำมัดมา
ดำอัดมาดำอัดมา
มัดมา ลำคอแล้วลำคอแล้วต่อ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 
ดำต่อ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 
อกต่อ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 อาต่อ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 
อกต่อเลยดำอัด ราคาเลยดำต่อเลยราคาเลยดำต่อดำเก้ากลางดำต่อดำต่อ
ดำต่อเลยดำต่อเลยดำต่อเลย
ดำเก้ากลางตัวแดงจะตัดด้วยไหม
เซ่ต่อเลยดำต่อเซ่เลยดำต่อเซ่ดำต่อดำจุก
ตัวแดงจะตัดด้วยไหม ตัวแดงจะตัดด้วยไหม
เซ่ต่อเลยดำต่อเซ่ดำต่อเซ่ดำต่อเซ่ดำน้ำมันต่อเซ่
ตัวแดงจะตัดด้วยไหมนะตอนนี้นะ ราคาเลยไปดำต่อเลยราคาเลยไปดำต่อเลยเซ่ต่อเลยเซ่ต่อเลย
เซ่ต่อเร่ต่อเร่ต่อ สามต่อเลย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 
ปรับปลายปรับว่าแล้วปรับปลายปรับว่าแล้วตัวปรับปลายปรับว่าแล้ว
ตัวดำกอดลายกอดกว้าเลย ดำต่อรามเลยดำต่อรามเลยดำต่อรามเลย
ตัวดำปรับปลายปรับว่าแล้วนะ
ดำน้ำมันต่อรามเลย
ราคาไล่ไปดำต่อเลยราคาไล่ไปดำต่อเลย
สามต่อรองลาวสามต่อรองสามต่อรอง
สามมีต่อไม่รองสามมีต่อไม่รอง
เซ่ต่อรามรองลาวเซ่ต่อรามรองอ่าแด้งนะ
ตัวแดงลุ้นแล้วมาวัดตรงไอ้ดำโก ไปเอาด้วย
ซองจัดต่อรามรองนะดำต่อซองจัดนะ
ราคาสองเจ็ดต่อลายดำโก้มนำอัดไปนำอัดไป
ตัวดำหัดแบบซาดิสนะตัวดำในโนดซิงสยามไม่ซาดิสนะจากอำเภอห้วยยอด
อัดไปนะตัวดำอัดไปนะ
ซองจัดไม่รองลาวครับ
ดำเก้ากลาง
ซองจัดต่อลาวซองจัดต่อรองจัดต่อรองจัดต่อ
ดำเก้ากลาง ราคาดำต่อสองเจ็ดเลยดำต่อสองเจ็ดดำต่อสองเจ็ด
ดำต่อซองจัดนะดำต่อซองจัด ตัวดำตัวต่อโนดสิงสยามไอซาดิสนะครับ
ตัวแดงจะตันบอรัดรุ่มไว้ไม้นะพี่นะตัวแดงจะตันบอรัดรุ่มไว้ด้วยมานะจังหวะนี้ดำอัดแล้ว
ตัวแดงตัวร่องลังซาดมรกตร่องไอยีราฟนะครับ
ดำกวาดแล้วเข้าไปแล้วดำกวาดแล้วเข้าเกเกรั่วเกเกรั่วเกเกรั่ว
ดำกอดไป ซ่อมจัดต่อป้าไปกลางรัวกลางรัวกลางรัว
เกเกรั่วว่านติดรั่วเล็กมาได้ไหมเล็กมาได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยไอแดงจะต้านไว้ได้ไหม
ยับรัวไหมไอ้ยาไม่ถึง เอ้ย ซ่องจัดต่อร่องจัดต่อ สามต่อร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 ามต่อ
สามต่อเลยสามต่อเลยตัวดำปับโยนแล้วนะตัวดำปับโยนนะดำอัด
มอละรุ่มเก้าเดียวมอละรุ่มเก้า
ดำอัด
ดำต่อร่องอาเลยดำต่อร่องอาเลยดำต่อร่องอา
จะต้านไว้ไหมตัวแดงจะต้านไว้ไหมเวลาจนป้าไม่ลุกเจ็ดนาทีนะเจ็ดนาทีนะ
สองอาต่อเลยดำต่อร่องอา
ไอแดงตังก็
มอละทุ่มลูกง่ายเดียวตัวแดงว่าพอมอละทุ่มเลยตรงนี้
ไอแดงตังก็ไว้เกเกรัวนะเกเกรัวนะเกเกรัวนะ
กลางคอกลางรัวเลยตรงนี้ ดำมัดไปดำมัดไป
ไอ้ดำจุกดำก้าวกลางไม่ได้ดำจุกดำก้าวกลางเกเกรัวนะสมาชิกนะ
ตัวดำนี่ปรับซ้ายปรับขวาจังหวะนี้ครับ
ไอ้ดำปรับสายปรับว่าจุกอัดมัดต่ออย่างเดียวเลยนะตัวดำจุกอัดมัดต่อนะซองอาต่อนะซองอาต่อ
ดำต่อรองอาซ่องร่องนะดำต่อรองอา ตัวดำจุกซ่อนไปเลยครับ
ซองอาต่อซองรองนะตัวดำกลางกลางรัวกลางกลางรัวกลางกลางรัวไอ้แดงจะแตกออกแล้วมาได้ไหม
กลางรัวกลางรัวกลางรัว ซ่องต่อเลยซ่องต่อเลยดำต่อร่องเลยดำต่อร่องเลย
เฮ้ยติดด้วยนะ
รัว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 
ว่านติดด้วยแล้วนะ ติดด้วยแล้วนะ
รัวนะรัวนะรัวนะ โอ้ยวัดรงวัดรงวัดรง
ไอ้ตัวแดงปิกว่าแล้วมาได้ไอ้แดงอัดแดงก้มแล้วมาดำยก
ดำยก
ดำกอดเราดำกอดมาเราดำกอดกลางเรานะตัวดำกอดกลางเรานะ
ดำกอดไป ซ่องต่อเมินปนาร่องนะดำต่อร่องนะ
สองต่อประมาณเราเกเกรัวแล้วว่าติดรัวแล้ว
คู่ไม่เลี้ยวนะตัวแดงคู่ไม่เลี้ยวตัวแดงคู่ไม่เลี้ยว
ว่าติดรัวแล้ว
เอาวัดรงลาววัดรงลาว
แดงรับมาวัดตรงเราวัดตรงเราวัดตรงเรา
ซ่องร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 ่อง
เอาช่องรองเราช่องรอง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 
ดำต่อร่ำร่องร่องนะดำต่อร่ำนะ
ดำต่อสามร่องรองแล้วนะดำต่อสามร่องรองละดำต่อสามร่องรองละ
สามต่อร่องร่องแล้วนะสามต่อร่องร่อง
สามต่อสองรองละสามต่อสองรอง
ดำนะเมินต่อร่ำนะตัวดำโนดสาธิตนะจากอำเภอห้วยยอด ดำต่อร่องอ่ะดำต่อร่องอ่ะ
ราคาอะไรดำต่อร่องห้าละดำต่อร่องห้าละ
กลางรัวเพ่ดำนี่ป้าไป ซ่องต่อเราดำต่อร่อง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 
ดำต่อร่องลาดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่อง
ดำต่อร่องดำต่อร่อง
ดำอัดไป
ตัวดำตัวต่อโนดสิงสยามไอสาดิตนะครับกายโก้ซ่องพี่น้องอำเภอห้วยยอด
ดำต่อนะพี่พี่นะดำต่อนะดำต่อนะ
ตัวแดงตัวร่องลังซัดมอหลอกกระร่องไอยีราฟกายโก้น้องไอลินนะครับเสวัสดิ์ความสังนะเป็นตัวร่อง ไอยีราฟนี่เป็นตัวแดงตัวร่องนะครับ ไอซาดิสนี่เป็นตัวดำตัวต่อ
ดำโค้
ซ่องโอ้
ม
ยนักลาวนักลาว
ตัวแดงนักนะตัวแดงนักนะ
ดำต่อร่องเมินปะนาร่อง
ดำต่อนะดำต่อนะ
ซ่องต่อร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 ่องต่อดำหลวบดำกอดดำกอดดำกอดดำล็อกดำฟ้าดำฟ้า
ดำรวบ ดำกอดดำกอดดำอัดไปดำอัดไป
ดำได้ตาดำได้ตาดำได้ตา
ดำเก้ากลางเราดำได้ตาเราดำเก้ากลางดำได้ตาเรา
ซ่องต่อหลวงซ่องต่อหลวง
ดำอัดไปราคาร่องต่อร่องต่อร่องต่อ
จุดโดดไม้จุดโดดไม้จุดโดดไม้ ป้าไปเปิ้ลปนาต่อเปิ้ลปนาเปิ้ลปนาเปิ้ลปนา ยังไม่พ้นยังไม่พ้น
ยังไม่ปนดีนะยังไม่ปนดีนะ
ปั่นลอยก็มีแล้วนะดำต่อปั่นลอย
ดำต่อแป้งเลยดำต่อแป้งดำต่อแป้ง
ปั่นลอยกันนะต่อนะตานี่นะ
ดำต่อแป้ง
กลางรัวนะกลางรัวนะ
ดำต่อแป้งดำต่อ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 
กลางรัว ต่อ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 
ดำต่อแดงติดรัวแดงติดรัวแดงติดรัว
ต่อรัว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 
แดงรอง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 
รัว ดำต่อแป้ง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 
ดำต่อแป้งดำต่อแป้งแดงรองแดงรองแดงรอง
รัวยับรัวยับรัวสมัย แดงลองแดงลองแดงลอง
ตัวดำยับตัวแดงมาติรัวเลยนะตัวดำยับตัวแดงมาติรัวเลยนะ
ยับรัวยับรัว ดำหัวจะแป้งเลยดำหัวจะแป้งดำหัวจะแป้ง
ดำโกจะแป้งดำโกจะแป้ง
ดำหัวจะแป้ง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 แดงลองออกปากแล้ว ยับรัวยับรัวปักเข้าไปกึ่งเข้ากันนะ ดำโคจะแพงดำโคจะแพงดำโคจะแพงไอ้ย่าลูกถึงเข้าเลย
ดำกดจะแป้งดำกดจะแป้งดำกดจะแป้ง
ถึงเข้าถึงเข้าแต่มายิกไอ้ย่า ไอ้ โอ้ย
โอ้ยเราเยอะโอ้ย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 
แป้งดำโคจะแป้งดำ
โอ้ยดำกดจะแป้งดำกดจะแป้งดำกดจะแป้ง
ดำได้มาเดี๋ยวดำรอจุมือดำรอจุมือดำรอจุมือดำรอ
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวดำรอจูมือไปดำได้มาเดียวดำรอจูมือไป
ดำได้มาเดี๋ยวดำรอจุมือนะครับดำรอจุมือ
ดำได้มาเดียวดำรอจูมือไปเลยดำได้มาเดียวดำรอจูมือไปเลยนะ
ตาดิดจังแรงเลยดำนี่ โดมันกว้างเข้าเลยถึงเข้าดำดำ
ดำได้มาเดียวในเวลาสิบนาทีนะสิบนาที
ดำรอจุมือดำรอจุมือดำรอจุมือ โนดสิงสยามนะครับหรือว่าซาดิสต้องไหนเข้มกายโกซ่องพี่น้องอำเภอห้วยยอดนะครับ
โนสิงสยามนะหรือว่าไอซาดิสของ นายเข้มไก่โกซ่องพี่น้องอำเภอหัวยจังหวัดตรังนับได้มาเดียวนะรอจูมือนะไม่รอจูมือ
ตัวดำน้ำมันนะครับตัวต่อได้มาเดี๋ยวรอจุมือ สิบนาทีดำรอจุมือนะ ดำหัวต่อรอจุมือนะครับดำรอจุมือ
อ่ะดำดำเป็นไว้ดำรอจูมือไปเลยดำชนะได้เลยนะมิน่าจะไม่มีปัญหา
เอ็นดูเกินนะตัวแดง ไอ้กลางนอกถึงนั้นถึงเขาเลยจะมาลองออกปากเลย
ดำชนะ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 
ดำจะนานะดำจะนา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 
โนดงามสิงห์สยามรอยสาธิตของนายเข้มกาโกซ่องพี่น้องนะ
โนดสิงสยามไม่ซาดิสนะครับกล้องไหนเข้มกายโกต้องพี่น้องอำเภอห้วยยอดนะ
อำเภอหัวยจังหวัดตรังเป็นควายชนะ ในเวลาสิบนาทีนะสิบนาทีนะ
ตัวโนดตัวดำพันบัตเตอร์น้ำมันนะครับหัวต่อเป็นควาย